ค่อยๆค่อยๆ ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็โอกาสดีนะครับเพื่อนๆ ก็ได้มีเต็นท์นะครับ มากางเต็นท์เค้าดาวน์นะครับ กางเต็นท์นอนเค้าดาวน์นะครับ ที่บริเวณหลังบ้านนะครับ ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปร่วมกางเต็นท์กับพวกเรานะครับ ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันที่ 31 ธันวาคม 2566 นะครับเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆไปรับชมกันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มกางเต็นท์กันเลยนะครับเพื่อนๆ เต็นท์นี้ก็ใช้ทุกปีครับ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ อุปกรณ์ก็มีสมอบกครับ นี่เลย แล้วก็มีเชือกนะครับ เอาน้องพาวมานั่งตรงนี้ มานั่งให้เพื่อนๆได้ชมด้วย อันนี้น้องพาวจะมาช่วย น้องพาวสวัสดีเพื่อนๆก่อน นี่น้องพาวนะครับ ลูกสาวเขาจะมาช่วยนะครับเพื่อนๆ ก็ อันนี้ก็เริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเต็นท์แบบสำเร็จรูปนะครับ ที่เก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ใช้มาหลายปีครับ ก็ค่อนข้างที่จะกางง่ายนะครับ เพื่อน นี่น้องพาวก็อยากจะมีส่วนร่วมด้วยครับ ก็เอาสมอมาให้เล่น อ่ะ พาวช่วยพ่อหน่อย เอาสมอออก อ่ะ พี่พาว พี่พาวน่ะ อึ๊บ
ก็เป็นตรงนี้ นี่คือหน้าต่าง
อ้าว จับ
หันหน้าไปทางไหน
นี่จับงี้ เดี๋ยวงี้ โอเค โอเค
อยู่ได้
ฮะ ทางนี้ ต้องเฮ็ดจังซี่ก่อน เออ โอเค เรียบร้อย อันนี้เป็นหน้าต่าง โอเค เอาสมอมา เหล็กสมอมา
ลืมปูสาด
นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ ตอนนี้ก็กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กางง่ายมากเลยครับเพื่อนๆ เหลือแต่ใส่สมอบกนะครับ ตอนนี้ก็ตอนบ่ายๆนะเพื่อนๆ ตอนบ่ายๆครับ อันนี้ก็กางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างนะครับ น้องพาวลองเดินเข้ามาดูตรงนี้สิ ลองเดินเข้ามาอยู่ตรงนี้ดิ ได้ไหม นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้น้องพาว ลองเข้าไปดูข้างในดูดิ โอเคครับเรียบไหม
เรียบ
โอเคครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะใช้เคาน์ดาวน์เย็นนี้นะครับตอนนี้ก็เป็น กองฟืนนะครับที่ฟันไว้แล้วก็ ที่จุดไฟนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น วิวนะครับที่เรา จะใช้เคาน์ดาวน์นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ รู้สึกว่าแดด แรงไปนิดนึงครับตรงนี้ก็จะเป็นกอไผ่อยู่หลังบ้านนะครับเพื่อนๆนี่ตอนนี้น้องพาวก็จะตอก สมอบกครับเต็นท์ของเรานะครับเพื่อนๆค่อยๆตอกจับนี้ครับก็เป็นการฝึกค่อยๆนะ ระวังมือจับตรงนี้ ค่อยๆค่อยๆ ดินค่อนข้างที่จะแข็งมากครับ เดี๋ยวลองตอกให้ น้องตอกสัก จุดหนึ่งครับ โอเคครับอันนี้สำเร็จไปแล้วนะครับ นี่ก็สมอบกของเราก็ ไปจุดที่สองกันเลย
ไม่เนี่ย
อันนี้เป็นจุดที่สองครับเพื่อนๆ โอ้แข็งมากเลย <laughs> ดินแข็งมากเอาไหมหรือเปล่า ดินแข็งไปหน่อยครับเพื่อนๆแต่ก็ โอเคครับตกลงแล้ว เย้พอกดหยุด โอเค พอหยุด ครับเพื่อนๆ ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ เต็นท์นะครับฝีมือการ กางของน้องพาวนะครับ แล้วก็ผมสองคนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมครับ มีหมาน้อยมาช่วยด้วยนะครับ